สบายดีพี่น้องสบายดีสุขทุกคนสมองสุบอนสบายดียาม สวยๆพี่น้องเนาะ ใกล้สิเที่ยง สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องตอนนี้ นี่พี่น้องเลย สิเฮ็ดของเล่นให้ ลูกๆก่อนพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดของเล่นให้ ลูกหมูน้อย เสร็จยังไงเด้พี่น้องสิว่าแล้วนี่อันนี้คือยาง อ่า ยางนอกรถ มอไซค์พี่น้องเนาะหรือว่ารถจักรยางเก่าพี่น้องเอ้ย เอาคอเขาจะมาเนี่ย สองเส้น มาเฮ็ดอัน ของเล่นให้หมูน้อย เว้ยพี่น้องเอ้ยใช้เสือกไปแล้ว แบบว่าบ่ให้เพิ่นเครียดนะพี่น้องเนาะมีแนวหลิ้นแนวอะไรนะ เฮ็ดของเล่นให้หมูน้อยก่อน บ่ให้เพิ่นเครียด นี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบบนศีรษะนะพี่น้องนี่ เขาก็ย้อนลงไปเลย ให้เพิ่นกัดลิ้นให้เพิ่น บนศีรษะลิ้น เขาท่าอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย นี่ตัวเลนตัวเลนตัวเลน อ่ะเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย ก็อาบน้ำให้แล้ว เกลืออาหารเพิ่นแล้วก็อาบน้ำมาให้เพิ่น มาพี่น้องเอ้ย เช็ดบอลลิ้นให้ก่อน พากันลิ้นสิพากันมักอยู่บ่บุ มาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ จะเห็นบ่ มักหรือว่าหรือบ่มัก พี่น้องเอ้ย สิมักหรือบ่มักแล้วโอ้สูงกด ที่ต่ำเนี่ยโดนที่ซ่าเด้อลูกเด้อ อ่า โอ้หล่นซ่าให้หมูก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีแล้วท่านเนาะ แบบผ่อนคลายเลยพี่น้อง
โอ้โหกัดส่งกัน
ส่งขาดแต่แท้พี่น้องเลย อ้าวพักกะลิ้นไปเลย เห็นเด็ก เห็นเด็กเห็นเด็ก ใช่ใช่ใช่ เห็นพักกะลิ้นไปเลย ซ้อมเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิลิ้นหรือบ่ลิ้น ถึกใจได้อฮะ พักกะลิ้นเจ้าแซวอยู่ฮะ เฮ็ดของลิ้นใหม่ให้เพิ่น บางสิเฮ็ดให้ของนี่ก่อน ไปอาบน้ำละเอียดอยู่บ่ น้ำพากันเย็นอยู่บ่ นี่พี่น้องเอ้ยของลิ้นใหม่ ไปไปไป ซีซ่าให้ ก็สิถึกใจเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเอ้ย มันถึงค่ะคนก็ได้ พี่อยากพี่น้องเอ้ย อ้าวพักกันลิ้นมาเนี่ย ใจเพิ่นนี่เหรอ พี่พี่น้องทางนี้ <laughs> พักกันลิ้นจะเสี้ยวอยู่เลย โทษ อ่า ถึกใจครับ ของเหรียญใหม่ของเหรียญใหม่ ทำกัดพักกันเห็น โอ้บาดเธอ เหรียญเซลอยู่ เอา กัดกับโบขาดดอกพี่น้องเลย กัดโลด แบบเขาให้เพิ่นผ่อนคลายเด้พี่น้องเนาะมีแนวลิ้น คัดสั้นแล้วเพิ่นสิเครียด คันสมมุติว่าหมูเครียดนี่ก็ มันสิบ่ค่อยใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ การเจริญเติบโตก็บ่ค่อยใหญ่ เราต้องหาเอาแนว เล่นมาให้เพิ่นเล่น บางเทื่อก็เอากระสอบก็ได้พี่น้องเนาะถ้าบ่มีหยาง นอกรถมอไซค์ก็ได้ เอากระสอบมาให้เล่น มากัดมาแหนมาหยำ อันนี้ก็คือสิลดเนี่ยพี่น้องเนาะ สิบ่กัดอันผ้ากันแสงเฮาปานใด โอ้ เกาะกันได้ลิ้นอยู่บ่ บ่ลิ้นปานใดพี่น้องของนี่ โอ้กินน้ำ ตัวกินก็กินตัวลิ้นก็ลิ้น กำลังใหญ่พี่น้องกำลังใหญ่ให้กะลงได้จักมื้อบุเนี่ย ที่เท่าใดพี่น้องลืมๆซะเนี่ยสี่ห้ามื้อนี่แหละพี่น้องเนาะ ประมาณสี่ห้ามื้อ จำสิกัดจำสิลิ้น <laughs> เห็นเนาะเขาเจ้าบางคนเขาก็เจ้าก็เอาอัน กระสอบพี่น้องให้มาใส่ให้ ลิ้นให้กัด คลายเครียดเพิ่น หมายเพิ่นเครียด เอฟ ซี ก็ว่าเออคือเฮ็ดคอกน้อยแท้เพิ่นว่า อาทิตย์คอกใหญ่ก็แม่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหนึ่งมากก็เว้าเรื่องงบประมาณพี่น้องเอ้ยการเฮ็ดพื้นที่ กว้างแล้วก็ได้ ว่าเรื่องงบเฮา เฮ็ดใหญ่ก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าก็เรื่องเปลืองงบแน่ บางคนเพิ่นก็ว่าคันเฮาเฮ็ดคอกใหญ่แล้วก็ มันสิหมูแล่นพี่น้องเอ้ยเนาะ หมูแล่นไปแล่นมาออกกำลังกายหลาย มันสิจ่อยเพิ่นว่ามันสิบ่บ่ค่อยอ้วนพี่น้องเอ้ย ก็เลยซ้ำหมู่นี้แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยว สามคูณสี่พี่น้องเอ้ยความกว้าง ยาวสี่เมตรกว้างสามเมตร สามคูณสี่ พากันแหนกกเสาแล้วผม ขี้ดื้อ พื้นนะคันบ่ดีแล้วก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยนะเห็นบอกกวด ดุดไปดุดมาดุดไปดุดมาอยู่หั่น คันบ่ได้มาตรฐานเนี่ยโอ้ย แตก อันนี้ใครอยู่เฮาเทนาพี่น้องเนาะให้ทีมสร้างมันเทนา คอกละสิบสองสอบผู้ได้เนี่ยเทพื้น ให้เพิ่นเทนาๆโลดแล้วก็ให้เข้มๆอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเน้นคุณภาพ เพราะว่าเฮาเลี้ยงก็อยากเลี้ยงหลายรอบพี่น้องเนาะอยากเลี้ยงตลอด บ่แม่นว่าเลี้ยงสุดหนึ่งไปซ้อมสุดหนึ่งแล้วไปซ้อม พอดีกำไรบ่เหลือพอดีพี่น้องเอ้ย อือฮึสีแดงสี ขาว พันหูตั้งเขาเจ้าว่า เดี๋ยวหูมันสิตั้งสีเพราะว่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสีทรงรองอยู่ บางพันกับหูตูบ ถึกใจอยู่เพิ่นแล้วหั่น <laughs> พากันกัดกันเหียนอยู่เด้ เออเธอ เมื่อยเล่นแล้วก็พากันนอน มันสิแก้ได้พี่น้องเนาะอย่างอันนี้นะ สมมุติว่าหมูกัดกันเฮาก็ลืมคิดจะมือนะมือเพิ่นกัดกันตีกันนะ ลืมคิด เอาอันนี้มาให้ลิ้น มีแต่เฮาเอาแต่กระปุกน้ำอารมณ์เอาเข้าไปให้ ผัดลืมซะลืมเอาอัน ยางนอก รถจักรนี่มาให้เพิ่นเห็นลิ้น ลืมคิดพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย เฮ็ดของเล่นให้เด็กๆพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปองไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้พากันหยาดกันลิ้นจะแซวอยู่ ถึกใจแล้วพี่น้องเอ้ยผม ของนะเด้เบิ่งก่อนอีกเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยคือปิ่นลงกวางลงกวาง อืมยังบ่มักลิ้นจุ่มนี่ เอาพอกันมาคลิปหน้าพี่น้องเนาะ มักแต่คอกนี่ สำหรับคลิปนี้สบายดี